กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้มาเบิ่งหัวข้อการงานการเงินความรักเนาะจ้าเนาะ สิเป็นจั่งใด สำหรับนี้ก่อนเนาะจ้าเนาะ รับน้อยๆ ก่อน การงาน การเงินความรักสิเป็นจั่งใด ไปในทิศทางใดเนาะจ้าเนาะ โอ้ ปวดหัวแท้เนาะ แฮงแมนขึ้นเนาะจ้าเนาะ คิดเรื่องหยังเนาะนี่ เรื่องการงานบ่จ้า การติดต่องานเนาะ ว่าสิติดต่อได้บ่ หากไพ่สามเหรียญขึ้นนี่ ข้อยบอกเลยว่าติดต่อได้ ได้งานแน่นอนจ้า ต้องบอกจั่งซั้น ให้เจ้ามั่นใจได้เลย เจ้าสิติดต่อหยังก็สิประสบผลสำเร็จหมด หากกู้เงินยืมเงินในธนาคารเจ้าก็สิได้ กู้ได้ยืมได้ หาคนค้ำประกันได้นำเด้อจ้าเด้อ ต้องบอกจั่งซั้นเลย มั่นใจเลยเด้อจ้าเด้อ ไพ่สามเหรียญขึ้นยามใดนี่ข้อยได้งานยามนั้น ข้อยมั่นใจเลย เจ้าก็ได้คือกัน บ่ต้องห่วง เห็นบ่ เจ้าสิประสบผลสำเร็จ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาคุ้มครอง เจ้าจะเจรจาอิหยังก็อย่า สิประสบผลสำเร็จเบิดในหน้าที่การงานของเจ้า ต้องบอกจั่งซั้นเลย หากทางด้านความรักก็เว้าเก่งขนาดเลย เว้าอิหยังก็อย่า แม่ญิงมาติดพันขนาดเลย ต้องบอกจั่งซั้นเลย คือเป็นคนมีเสน่ห์คนหนึ่งเลยล่ะจ้า ต้องบอกจั่งซั้น ความรักเนาะ การงานการเงิน ประสบผลสำเร็จหมด เห็นบ่ งานก็พุ่งมาหา การงานก็เลย งานพุ่งมาหา เจ้าสิเอาหยังอีกเลย